เราจะเชื่อในตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง เชื่อในตัวฉันขอให้มั่นใจมาแล้วจ้า เขาเขารอ เอ้ยแม่งมาเปิดก่อนเลย ไอเด็กเวร นี่มันร้าย เออ เข้าหัว ตาแดงอีกแล้ว หากูนั่นไง
เล่เข้ามา
นั่นไง กูเลย เลยครับ ตาแดง โอ้โหครึ่งหลอด
อู้ยึดแม่
ครึ่งหลอดหลอมๆเลยครับ โอ้แค่ยังไม่โดนท่ากระแทกมันตรงๆนี้ถ้าคุมกูหายไปครึ่งนึงเลยอ่ะ เฮ้ยเอาเอ้ยเอาเรื่องนะ แรงอยู่นะ
ถือว่าไม่แรง
ถ้าคุมกูหายครึ่งนึงอ่ะ แม่งแรงจัดเลย โอ้เสียจังหวะอีกแล้ว ตาแดงเกาะหน้าไม่ได้ด้วยหลอยทุกหลอยทุก หน่อย ไปใช้ละเท้ามานี่ เอาตบ มา มาเลยเอาไอ้สไลด์ไม่มันเลยว่ะเฮ้ยไม่เออเฉียดไปนิดเดียว เดียวเท่านั้น
เอ้าหลบไม่พ้น
ไม่โดนเหรอวะเนี่ย มันไม่ได้ปล่อยหนามนี่ ปึ้ม เรียบร้อย ตามันเหลืองแล้วนี่
นั่นนั่น <coughs>
โอ้ยขึ้นได้แค่ปีกมัน เออ
เดี๋ยวดินน้ำลมไฟหน่อย
ดิน
แป๊บนึง แดกยาก่อน กลัวดินน้ำลมไฟแล้วตาย
ไม่ต้องบัฟตลอดเว
ขอเวลานอก
ขอเวลานอกด้วย ได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะดินกันแล้วเหรอ ดิน
เอาพร้อมยังไอ้สัตว์
เอามา กูพร้อมบักเกอร์พร้อมไหม
สักทีเถอะ
หนึ่ง สอง สาม
เออ ผลงานประทับใจ ปาบ
ลุกโคตรไว
เออเข้าปีกเขาไม่ได้เอาปีกก็ได้ยังเข้าอยู่ ถือว่า part breaker เป็นอันเข้าใจ <laughs> เพื่อนกูโดนไถอีกแล้ว แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ไม่ใช่แบบ
No
ปุ้ม
สวัสดีครับคุณโฟกัสด้วยครับผม
โอ้ย
ไม่ใช่อย่างนี้ No
สวัสดีคุณ
we don't do this here โอ้มันไถ
กาคต
ไถเก่งว่ะไถเก่งว่ะ บึ้มไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันโดนเฉย
กูช่วยมึง
เอายื้อไว้ก่อนครับ เหี้ยจริง กินยาให้มันเร็วกว่านี้ดิ โอ้โห เอ้าล่วงเฉยวะทุกคน
ซ็อกเกอร์ขี่ไง
เออเอาเรื่องอยู่เกย เออ
ขอเวลาไปรับมีดมา
เฮ้ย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 กูกู
ความคมเกียบเลยนะ
เอาโอ้ยไม่ต้องนอนใช่ไหมเนี่ย กินเจอกี้เลยกูปรับ เรียบร้อย
โอ้โห
อ้าวนอนเฉยหางหาง ไอ้น้องนอน
เออ
เอ้ามาไล่กูแทนโกรธกูดิ มานี่ โอ้โหแม่งปัดกูลวกเลย
ดิน
กูปา
เอา
ระเบิด
เอาเลือด
ลม ไฟ
ไป
มันใช่ภาษาไทย
มันแป๊กว่ะ
มันห่างเกินไอ้สัตว์
มันแป๊กอะ
ห่างกำแพงเกินไง
มันแป๊กอะเมื่อกี้มันแป๊ก อ้าวไม่ใช่ว่าลงที่กูนะ no no we don't do this here เอ้ยอาละวาดว่ะ
แต่ทำได้ดีอยู่ยังไม่มีใครตายหา
เฮ้ยตีหางมันอีกแล้วอยากขึ้นหน้ามันน่ะมันไล่ไทยเหรอไทยระวัง
เฮ้ยมันทำไมไล่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแรงอยู่นะ
ดีจิ้มพอดี จิ้มลงหัวพอดีแต่ไม่ตาย
ไทยแล้ว เอ้ยโดนกู ก็นึกว่า ไม่ใช่ no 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 no
No no no no
don't do this to me อย่าทำแบบนี้อย่าทำบ้า เพื่อนกู เพื่อนกูจะแตก มึม จัดมาดี ตามันเหลืองยังโอ้ตาแดง ร้องอีกแล้ว
มีหุ่นทอง
ตกไม่หันหน้าเข้ากำแพงแล้วยิง
เป็นมันตาแดงอยู่ไทย
เกาะได้ เกาะเฉยๆได้แต่ทำแบบให้มันล้มไม่ได้
อ๋อ
ถ้าเกิดตาอะไรเกาะได้หมดแหละ เมื่อเกาะได้รัวๆเลยอัน
โอเค
ไม่ต้อง
ถ้ากูไม่เยอะนี่หว่ากูก็ลืม มานี่
มัน อ๋อ
เอ้ยเข้าเขาโอเค แต่ไม่แตกนะฮะ แต่ทำไมเลือดกูลดล่ะ
ความพยายามมันดึงมันเข้าใกล้ๆกำแพงก็
เอามันมาใกล้กำแพงไงมา เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเพื่อนกู เออ อุ้ย
ใกล้แล้วนะ
ใกล้ด้วยแล้วมันจะลากกูเข้ากำแพงด้วยอย่างนี้มันใช่ปะเนี่ย
โอ้ย หนึ่ง สอง
ไป
สาม
เออสวย อย่าดิ้นเยอะดีตีไม่โดน อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เห็นเจอไปแล้วสิ
ไม่เห็นหน้ามึง เอาพอร์ตอัดหน้ามึงนี่แหละ โอ้ไม่โดน เฮ้ยทำไมมันนิ่ง
มันหอม
อ๋อเหนื่อยแล้วใช่ไหม อุ้ย เสียวแวบ เอา เฮ้ย ว่าบอ เจอกี้กูหมดแน่ๆเออ เสียหายกับเรื่องเสียหายกับท่าที่ไม่เป็นท่ามาก
โอ้ยหามัน
เฮ้ย ปั๊ม อารวาสว่ะ ปึ๊บ
โอ้ยน้องหมดแรง
หมดแรงว่ะ
บักเกอร์เกาะบักเกอร์เกาะ
ตาเหลืองแล้ว
เอาเลยให้
ไม่ไม่ไม่ใช่มึงเกาะอยู่บักเกอร์
คอหาง
โอเคเดี๋ยวมันแค่ใกล้กำแพง
สานต่อตำนาน
หนึ่ง
อืมนะ
สอง สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมเออได้อยู่
เออ
เอ้ยไม่ชน
โอ้มันวิ่งไปทางโน้นไหนสัตว์
มันวิ่งพอดี อืม
ไทยไทยไม่ใช่แล้วไทย
มันใช่เนี่ยแต่มาทั้งอ้าว โอเคไถกูก็ได้อะ มึงจะทำอย่างนี้แล้วก็
อีกแล้ว กูหยุดนิ่งอีกแล้วอัน
มึงหลุดอะสิ เรียบร้อยสัตว์ บิดดอนฟอร์มเควสอีกแล้วครับผม ไม่เป็นไรได้น้องแมวมาช่วยแทน
คือเศร้าเศร้ากูเป็นเศร้าเศร้า
คือคลิปหลังๆเนี่ยที่กูเอาลง YouTube เนี่ยมันจะเป็นมึงหลุดทุกครั้งเลยนะมึงรู้ไหม
เอ้ย กูก็จักสิว่าจังไงล่ะอันนี้
บอกว่าว่าสิเฮ็ดจังใด อุ้ย
โอ้โหเลือดไหลด้วย
แม่งทุกทิศ ทิศทั่วไทยเลยสัตว์ เร็วชิบหาย อุ้ยไอ้เชี่ยต่อเนื่องเลยอะอะไรวะ
อุ้ย
ก็ไม่ใช่แล้วแปลกๆ โอ้แล้วไปตามบักเกอร์ยาวเลยรอบนี้ มาดีที่มึงทำอะไรทำอะไร มีชะงักนิดนึง
โอ้ไม่ให้กูเหลาดับ
โอ้
เออเอา
อยากทำอะไรมึงทำเลย เอากันให้ตายอ่ะจังหวะเนี้ยกูบอกเลย กูให้ตายเลยนะไอเวน ทุบเขาดิ เออชอบเหลือเกิน หันมาเนี่ย มันนิ่งอยู่ใช่ไหมกูจะเหลาค้อน ถ้าหันหน้าเข้ากำแพงไม่ต้องตบถีบอะยิงถีบหัวได้เลยโอเคครับผมจะอ่านแชทช้านิดนึงนะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะช่วงเวลาหลบ มองปะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยแรง แรงสัตว์ กูถอยก่อนเลย
กูหาหินก่อนฮะ
เมกากูเหลือสีอะไรเหี้ยแล้วไม่เป็นไร ผมว่าน้องแมวมันไม่ค่อยทำงานเลยปะ
ไม่ได้
เนี่ยไปอ่านแชทเข้าหน่อยก็ได้นะ คนดูมานั่งพิมพ์ทริคเยอะมึงจะลงดีๆไหมเนี่ย
อืม
เอื้อ ชะงักดิเอาดิ อุ้ยอันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก่อผิดต้องไปก่อหน้าขี้เกียจเดินด้วย ไม่เอาดีกว่า ทำไมมาเฟสท้ายๆแล้วกูเริ่มแหลกแล้วนะเนี่ย
อะไรวะลืม กูลืมแล้วว่ากดอะไรวะ
เอา
อ๋อกด control
เพื่อนกูลืมซะแล้ว เพื่อนกูลืมซะแล้ว แปลกกูว่าแปลกๆ
โอ้ยตาแดง
เอาโอ้โหร้องปั๊บกูร่วงเลย เอาโอ้ยนึกว่ารู้ด่าระดับแล้ว ตบดิ เข้าหลังก็ได้ อยู่เจ็ดสิบ
ยี่ห้า
โอ้โห ยิงผิดต้องไปยิงหัวมัน เออ ยังชอบเลย เหมือนมาตรงนี้เป็นแหลกชิบหายเลยอะแหลกจัดเลยอะ ร้อยหก เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลีลาลีลาลวดลาย
แม่งเอ้ย
เอากูมานอนเจ๊งตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยน้องเหนื่อยว่ะ ใกล้ตายแล้วก็ อ่ากูจะตายก่อนมันหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอานะ มีเป๋นิดหน่อย โอ้โหตบแรงสัตว์อย่าอย่า อย่ามีก๊อกสองไม่เอา ทำไมลูกชายกูมันเสิร์ฟอุ้ยเชี่ยเสิร์ฟยาช้าไม่พอหายอีกบ้าเอ้ย แม่งไปตีแมวกูแทนละ
ไอ้
อ้าไอ้เกอร์มึงโดนอีกแล้วเหรอ แต่มันจะตายแล้วนะ
กูจะตาย
มึงก็จะตายด้วยใช่ไหมอุ้ย ไม่ได้ละกูต้องหาทางเลือกใหม่ในการกินยา ปาบ แม็กโพชั่นรัวครับ อุ้ยกูให้น้องแมวใส่เกราะมาแท้งดีกว่า
โอ้ย
ไม่ต้องลุกอะเอา อะไรวะ แม่ง ดีดแล้วมึง หยุดไปซะ ตีให้มึงชะงักนี่แหละ
เอ้ยไม่ชนเฉย
ระวัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเกือบตายเหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้โหโห ฝากใกล้ๆมึงนี่แหละ
เออ
เออก็สวย เออเข้าหน้า บอกตรงว่าผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่
โอ้ย
สวัสดีพี่ชิดด้วยนะครับลืมดูแชทขออภัยเมื่อกี้ แม่งไถกูอีก โอเค ได้กูมีฮิวอยู่ กูมีฮิว เอาแม่งลงมาดิ มาเดี๋ยวกูรอ เอ้ย เอ้ย ไปตีกับแมวกูเฉย
เอ้ยตายแล้วชิบหาย
ก็ระวังปาบ
โอ้ เกี่ยวกับหา
ไปอย่างเรียบร้อย